บางร้านเขาจะมีอย่างเดียวแต่เขาก็ยูนิคไปเลยว่าอย่างนี้เขาเด่น เพราะฉะนั้นเขายูนิคอย่างเดียว ถ้าใครต้องการสินค้าตรงนี้ก็มาร้านเขา นั่นคือจุดเด่น แต่เราจะทำแตกต่างคือเราไม่ เพราะเรากำลังมองเห็นว่าสิ่งที่เราทำหลากหลาย เพราะเรามองเห็นว่าเราได้ความคิดจากลูกค้า คือลูกค้าแต่ก่อนต้องการสินค้าตัวนี้ เขาต้องวิ่งไปร้านนั้น เขาต้องการสินค้าตัวนี้ เขาต้องวิ่งไปร้านนั้น เขาต้องการสิ่งนี้โอเคเขาวิ่งมาร้านเรา เราก็บอกเฮ้ยทำไมไม่จบที่เราเราทำให้ พอเราเห็นช่องทางเฮ้ยลูกค้าไม่ต้องวิ่งไปหลายที่นี่ เราทำให้หมด มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าเราพยายามทำสินค้าให้มันหลากหลายมากขึ้น ทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ทั้งหลายประเภท งานค็อกเทลเราก็มี งาน snack box เราก็มี งาน bake เป็นชิ้นใหญ่เราก็มี เพราะฉะนั้นอันเนี้ยความแตกต่างตรงเนี้ยที่ลูกค้า ไม่หาไม่ได้จากร้านอื่น หรือหาได้แต่เราก็มั่นใจว่าที่เราเยอะสุด สวัสดีค่ะ ชื่อเนสิรินทิพย์ประเสริฐภักดีนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ finallyme เป็นร้านที่ทำเกี่ยวกับ patisserie พวกขนมปัง เค้ก พายนะคะ รับจัด snack box ร้านเราจะอยู่แถวแถวบิ๊กซีวงสว่างค่ะ
ชีวิตใหม่มาแล้วเติมเต็มความฝัน ทุกวันยังไงก็ได้รู้สึกมันสุข
จริงๆชอบทำขนมชอบทำอาหารตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วแล้วก็คุณย่าทำขนมมาตั้งแต่เราเด็กเลย คุณแม่ก็ทำขนมขายตอนเป็นคุณครูวันนั้นเราจะเห็นเลยว่าเราเห็นการทำขนมมาตั้งแต่เด็ก
ก็เป็นแนวเบเกอรี่
เป็นแนวเบเกอรี่เลย คุณย่าก็ทำขนม คุณแม่ก็ทำขนมขายที่โรงเรียนทำคุกกี้ทำโดนัทเราก็ช่วยเขาตั้งแต่เด็กเลย เพราะฉะนั้นอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นว่าเราชอบเรื่องการทำขนม เราก็เลยเรียนอะไรดี เรียน food science ก็ได้วะ เรียน food science ก็ไปเรียน food science ก็ไปเรียน food science ที่เกษตร มันก็เกี่ยวกับขนม แต่ว่ามันก็จะไม่ได้เชิงลึก แต่มันจะเป็นเชิงอุตสาหกรรมมากกว่า วิธีการกระบวนการการถนอมหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ พอเราจบ food science เกษตรแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากทำขนมจริงจังละเราก็ไปเรียนต่อดีกว่า เราก็ไปเรียนต่อที่กอร์ดองเบลออสเตรเลียที่ซิดนีย์ เรียน1ปี ไปเรียนมา1ปี แล้วก็ไปฝึกงานที่เมลเบิร์นปีหนึ่ง หลังจากเพราะว่าคอร์สเขาจะเรียนสั้นๆ คอร์สมันจะเป็น certificate สั้นๆ มี 3 คอร์สตั้งแต่ basic จนถึง superior ก็คือถึงชั้นสูงสุดเลย อันนี้ระยะเวลาเรียนเรียนประมาณ7 เดือน 7-8 เดือน แล้วก็ที่นั่นมันมีฝึกงานปีหนึ่งเนก็เลือกไปฝึกงานที่เมลเบิร์นปีหนึ่ง แล้วก็หลังจากกลับจากเมลเบิร์นปีหนึ่ง คือไปเรียนอ่ะมันเรียนได้พื้นฐานนะคะ แต่พอเรากลับมาเองแล้วเรามาทำเองจริง ๆ แล้วอ่ะ มันไม่เหมือนที่เราเรียน
อ้าวยังไง
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเราต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมเข้ามาอีก คือเราเรียนทางฝั่งนู้น กับ ingredient หรือวัตถุดิบของไทยกับของทางนู้นมันไม่เหมือนกัน เช่นนมที่นู่นเขาค่อนข้างที่จะนมออสเตรเลียขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นนมที่ดี แต่พอเรามาประยุกต์ใช้กับนมที่ไทย ในสูตรเดียวกันเราทำที่ต่างกันออกมาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น มันก็เหมือนกับว่ากลับมาเมืองไทยมันเริ่มใหม่อีกรอบหนึ่ง
เหมือนมาพลิกแพลงระหว่างตำรา
ที่เรียนมา1ปีกับฝึกงานอีกปีหนึ่งใช้อะไรไม่ได้เลย อันนั้นคือสิ่งที่เราได้เบื้องต้น คือเราได้ basic ได้ skill แต่พอมาอยู่ไทยปุ๊บเราก็ต้องเอาตรงนั้นมาปรับ ปรับโดยการเราไปเรียนเพิ่มเติมสถาบันในไทยซิมีที่ไหนเปิดสอน เราก็เรียนตั้งแต่คอร์สสั้นๆ จนถึงคอร์สยาวๆ อย่างเช่นUFM เขามีเปิดคอร์ส basic ขนมปัง สมัยก่อน UFM เป็นอะไรที่ได้รับความนิยมมาก ในการถ้าจะประกอบอาชีพเราต้องไปเรียนที่นี่ ถ้า UFM เราเรียนคอร์สยาวเราเรียนคอร์สยาวมา1คอร์ส หลังจากนั้นเราก็เรียนที่อื่นไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นคอร์สสั้นเราก็เก็บมาเรื่อยๆเก็บมาเรื่อยๆเราเอามาทำเอง พอมาทำสักระยะหนึ่งอะค่ะ มันก็จะปรับเข้ามาได้เป็นของเราเอง กลับมาไทยเรียนก่อนเกือบ1ปีค่ะประมาณ 6 เดือนเรียนก่อนเราค่อยเริ่มทำเองประมาณครึ่งปีแล้วเปิดหลังจากนั้นก็เปิดร้านมา 1 ปี ก็ค่อยๆค่อยๆเพิ่มเติมมีลูกค้าเพิ่มเติมก็ค่อยๆขยายค่อยค่อยๆพัฒนาสินค้าตัวเองไปเรื่อยๆ ก็น่าจะประมาณ 2-3 ปีอะค่ะ กว่าที่จะคิดว่าเออเนี่ย มันใช่แล้ว
ใหม่มาแล้วเติมเต็มความฝัน ทุกวันยังไงก็ได้รู้สึกมันสุขจะวัน
รสชาติของคนไทยชอบแบบไหน ถ้าเราไปแนวฝรั่งจ๋าเลย มันก็จะออกเปลือกแข็งข้างในเหนียวข้างในเหนียว บางคนจะยังไม่ชอบในยุคนั้นนะคะ แต่ถ้าเทียบกับยุคนี้โอเค ขนมปังแนวนั้นเริ่มเข้ามาแล้ว ถ้าในยุคนั้นก็คือคนจะชอบขนมปังนุ่ม ขนมปังนุ่มคล้ายๆสไตล์ญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นเราก็จะประยุกต์ให้เป็นขนมปังเขาเรียกว่า sweet bread เป็นขนมปังหวานที่มีการใส่ไส้ เช่น พวกไส้ครีม ไส้หมูแดง ไส้ไก่ ไส้อะไรอย่างนี้ ซึ่งเราจะเป็นสไตล์แบบนั้น คือลักษณะเป็นขนมปังเหนียวนุ่ม คือเราต้องเอา feedback จากลูกค้า มาเพื่อพัฒนาของเราไปเรื่อยๆ คือเราต้องฟัง คือในการทำขนมหรือในการทำธุรกิจ นอกจากเราจะทำเรามีความมั่นใจของเราแล้วว่า สูตรฉันแน่ ฉันว่าฉันอร่อย แต่เราก็ต้องฟังลูกค้า เพราะว่าลูกค้า เขาจะเป็น feedback ให้เราพัฒนาต่อไป ถ้าเราหยุดแล้วเราไม่ฟังเขาเลย เราคิดว่าเราโอเค เราใช้ได้แล้วเราไม่ฟัง เราก็จะอยู่ได้แค่ตรงเนี้ย มันก็จะไม่สามารถพัฒนาสูตรต่อไปได้เรื่อยๆตอนเปิดร้านก็ยังไม่ได้เป็น snack box ก็ขายหน้าร้านก่อนที่พอเราดูแล้วเออหน้าร้านมันก็ช่วงแรกมันดี หลังจากนั้นมันรู้สึกว่าคนแถวนี้มันก็น่าจะเริ่มเบื่อ ดังนั้นเราต้องขยายตลาดมากขึ้น เราก็เห็นโอกาสว่าเฮ้ยคน พี่สาวทำงานออฟฟิศเนาะเวลาเขาทำงานออฟฟิศปุ๊บเขาก็เห็นว่าเฮ้ยมันมี snack box จากเจ้าอย่างนี้มาลองทำไหมในเมื่อเราเป็นเบเกอรี่เหมือนกัน เราก็น่าจะทำได้เหมือนกัน อันนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าเฮ้ยเรามาทำ snack box ดีกว่า ก็เลยเป็นการตั้งแต่นั้นมาประมาณหลังจากเปิดร้านมาประมาณ 2 ปีก็เลยเริ่มทำ Snack Box เราเป็น one stop service คือลูกค้ามาจบที่เราได้เลย ต้องการอะไรแจ้งเราได้เลยคอนเซปต์เนี้ยมาตั้งแต่แรกตั้งร้านเลย ใช่ เพราะว่าการตั้งร้านเราต้องวางคอนเซปต์ก่อนว่าร้านเราอยากคอนเซปต์ไปทางด้านไหน เราถึงจะให้บริการลูกค้าได้ถูกทาง ถ้าเราตั้งคอนเซปต์ว่า finallyme ลูกค้าจะมาแนวไหนก็ตามเรารับมือได้หมด เราพร้อมรับลูกค้าทุกประเภท เพราะฉะนั้นมาที่เราได้เลย finallyme คุณจบที่เรา แนวไหนสไตล์ไหนมาได้หมดค่ะ
เราทำได้ทุกรูปแบบทุกเทรนด์ที่มีในบ้านเรานะวันนี้คือแบบขนมเยอะมาก
เราทำได้ทุกรูปแบบ ทุกวันนี้เทรนด์มีใช่เทรนด์มีทุกแบบเช่น
ขอความรู้หน่อย
ทุกวันนี้ชิโอปังที่กำลังได้รับความนิยมลูกค้า request มาเราก็มีการประยุกต์และพัฒนาแล้วก็ทำสินค้าตัวนั้นออกมา ตอนนี้sourdough หรืออะไรที่กำลังได้รับความนิยมมาอีกทีเราก็จะพัฒนาสูตรตรงนั้นไปเรื่อยๆ เพื่อตอบสนองความต้องการ คือเราทำทั้งสินค้าที่เป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมอยู่แล้ว
ค่ะ
กับสินค้ามาตามเทรนด์เพราะฉะนั้นเราจะแยกสินค้าเป็น 2 แบบ ก็คือเทรนด์มันก็จะมาช่วงหนึ่งเนาะมันมาแล้วก็ไป แต่เราก็ต้องตามสินค้าตรงนั้นให้ทันตลาด ไม่งั้นร้านเราก็จะกลายเป็นร้านล้าล้าหลัง มันก็ตามคู่แข่งไม่ทัน ที่ร้านจะแบ่งออกเป็น 3 แผนกนะคะ เราจะแบ่งน้องผลิตเขาจะแบ่งเป็น 3 แผนก มันจะเป็นแผนกขนมปังเค้กแล้วก็พาย เพราะฉะนั้นหลักๆ ถ้าเค้กที่มาบ่อยๆเลยสำหรับจัดเบรกประชุมก็จะเป็นพวกมัฟฟินบราวนี่เป็นเค้กที่ไม่ต้องแต่งหน้ามาก ทานง่ายไม่ต้องมีครีม เพราะว่าบางทีทานครีมแล้วมันก็จะเลอะเทอะในที่ประชุมเนาะอันนั้นก็จะคือจะเป็นหลักๆเลยที่มีอยู่ ส่วนแผนกพายพายยังไงก็ต้องมีพาย แต่พายแล้วก็ต้องแยกก่อนว่าลูกค้า ถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วก็จะมีการขึ้นรูปอีกแบบนึงให้การร่วงหรือการอะไรเงี้ยมันน้อยลงสามารถทานหมดในคำเดียว เพราะฉะนั้นการทานหมดในคำเดียวมันก็จะสะดวกแล้วมันก็จะไม่ร่วงไม่เลอะเทอะ แผนกพายเราก็จะมีทำพวกพายประกอบเบอร์เกอร์ทำแซนด์วิชอะไรเงี้ยค่ะ ที่ออกต่อวันอยู่แล้ว ส่วนขนมปังก็ไส้พื้นฐานเลย basic ขนมปังไส้กรอกขนมปังหมูหยอง หรือถ้าช่วงนี้เราก็จะมีแปลกใหม่อีกหน่อยหนึ่งคือเราจะมีเป็นพวกโมจิเป็นโมจิเผือกโมจิถั่วแดงอะไรเงี้ยค่ะเพื่อออกสไตล์เราจะเน้นเหมือนสไตล์ญี่ปุ่นแล้วก็จะมีการประยุกต์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นเข้าด้วยกัน
อืมเทรนด์ญี่ปุ่น
ใช่ค่ะแล้วก็มันจะมีกรณีลูกค้าที่เป็น customize ก็คือเป็นลูกค้าที่เฉพาะ ว่าอยากได้แบบนี้เอาสินค้าเอาตัวอย่างมาให้เราเราผลิต หรือเรารับทำ OEM ให้กับลูกค้าด้วยค่ะ คือบางเจ้าเขา OEM เช่นเขาอยากได้สินค้าตัวนี้ไปวางขายของร้านเขาโดยเฉพาะ เราก็จะมีการคุยกันแล้วก็พัฒนาสูตรให้เขาเราก็จะเป็นการเหมือนมันก็ไม่ได้เป็น sign contract แต่มันจะเป็นการคุยกันว่าเราก็จะทำให้เขาเจ้าเดียวเราจะไม่ทำให้ที่อื่น
อ๋อรับ
เพราะฉะนั้นเรารับทำ OEM ด้วยค่ะใช่ค่ะ ถึงบอกว่าที่บอก finallyme ก็คือคุณมาเถอะยังไงคุณมาจบที่เราได้แน่นอน ถ้าสินค้าที่แจ้งเกิดของเรามันจริงๆ มันไม่ได้แตกต่างแต่อยู่ที่ดีไซน์ มันจะเป็นการเกิดจากการดีไซน์มากกว่า อย่างเช่น ของเราที่มันต่างจากที่อื่นเลย ซูชิปกติแล้ว มันจะเป็นข้าว ทางร้านเราก็adapt เป็นใช้ขนมปังแต่เราปั้นให้เหมือนซูชิ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเช่นเราแทนเราก็คือลูกค้าบางคนอาจจะเบื่อข้าวอ่ะเราก็ใช้เป็นขนมปังละกันมันก็เหมือนแซนด์วิชแหละแต่เราเปลี่ยนหน้าตาให้มันเหมือนซูชิแล้วก็จะม้วนข้างนอกเป็นสาหร่าย ข้างนอกเป็นสาหร่ายแผ่นข้างในเราก็จะเป็นพวกไก่ทอดเป็นยำสาหร่ายหรือเป็นไก่ทอดหรือเป็นไข่กุ้งเราก็ม้วนเข้าไป ทำเป็นคำๆคล้ายๆซูชิ เราก็จะเรียกเป็นขนมซูชิโรอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีทั้งไส้แฮมไส้ไก่ไส้อะไรเงี้ยมีไข่หวานไข่หวานก็จะแปะด้านบนปูอัดแล้วก็จะแปะด้านบนแล้วก็จะพันสาหร่ายด้านบนเป็นเส้นๆให้ออกมาลักษณะคล้ายๆเป็นซูชิเป็นคำๆ
ใหม่มาแล้วเติมเต็มความฝัน ทุกวันยังไงก็ได้รู้สึกมัน
อย่างการขึ้นรูปขนมปังหรืออะไรเงี้ยค่ะเราพยายามเปิดหน้าเราพยายามขึ้นรูปที่มันแตกต่างจากขนมปังที่เป็นก้อนกลมธรรมดามันเราก็ต้องทำสินค้าให้มันดูน่าดึงดูดน่าสนใจในการทานก็คือหน้าตาโอเคพอชิมไปเอ้ยรสชาติใช้ได้ไม่แย่ คุณภาพยังได้อยู่บริการใช้ได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ snack box เราไปได้เรื่อยๆ snack box ที่เราทำคือเราก็เริ่มมาตั้งแต่แรกอะเนาะเราก็ตอนแรกลูกค้ามันก็จะเป็นบริเวณใกล้ๆใช้ลักษณะปากต่อปากทีนี้เราคิดว่ามันไม่พอเนาะเราก็เลยทำการตลาดมากขึ้นการตลาดของเราก็คือเราจะใช้ลงใน Google บ้างใน Facebook ใน IG ที่ทำเป็นการตลาดออนไลน์อันนั้นก็คือทำให้เราได้ลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามา
ลูกค้าไกล
ใช่ค่ะแต่จุดเด่นของเราคือ1สินค้าเราค่อนข้างเยอะ ข้อแตกต่างของเรากับร้านอื่นคือลูกค้าสามารถเลือกขนมเข้าใส่กล่องตัวเองได้เลยคุณชอบแบบไหนคุณมี budget เท่าไหร่เรา flexible ให้คุณได้หมด คุณจะมีงบอยู่เท่านี้แค่30 บาท35แต่อยากได้ขนมแบบเนี้ยได้ไหม เราดูให้เราจัดให้ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่แตกต่างของเรากับร้านอื่นคือเราไม่ได้บางร้านจะเห็นว่าเซต1เซต A เซต B เซต C คุณได้แค่นี้แค่นี้แค่นี้แต่ของเราไม่คุณเลือกได้หมดเลยลูกค้าเลือกได้หมดเลยลูกค้ามี budget เท่านี้เราก็จะบอกว่าคุณได้อะไรบ้างลูกค้ามี budget เท่านี้คุณได้อะไรบ้าง
หมายความว่าเอาความต้องการมาแล้วก็ budget มา
ใช่ค่ะคือเราจะมีเซตพื้นฐานให้อยู่แล้ว เราจะมี3เซตเซต A เซต B เซต C ให้ลูกค้าอยู่แล้วพื้นฐานแต่ถ้าลูกค้าไม่พอใจอยากจะเปลี่ยนอะไรเข้ามาก็สามารถแจ้งเราก็จะสามารถเปลี่ยนปรับให้ลูกค้าได้ตามความต้องการเหมือนเวลาไปซูเปอร์มาร์เก็ตอยากได้อะไรก็หยิบเข้าอันนี้ก็เลือกเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตคุณอยากได้สินค้าตัวไหนคุณก็หยิบเข้า คุณหยิบเข้ามาแล้วก็ดูว่าราคา budget คุณมีที่เท่าไหร่ ใช่ค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนได้หมดนี่คือความแตกต่างกับร้านอื่น ที่ร้านอื่นอาจจะมีแต่ว่าเราสินค้าเราค่อนข้างที่จะเยอะลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าต้องการตัวไหน
นอกจากเลือกได้ตามความต้องการ budget มาแล้วเนี่ยเรามีขั้นต่ำไหมคะในการสั่งแต่ละครั้งจะต้องกี่
ไม่มีขั้นต่ำค่ะทางร้านไม่มีขั้นต่ำเลยลูกค้าจะสั่ง5กล่อง10กล่องทางร้านจะส่งให้หมดค่ะเพียงแต่ว่า
เท่าไหร่
แจ้งมาต้องการแบบไหน เราสามารถจัดได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ
ต้องล่วงหน้านานไหมคะคุณเน
จริงๆล่วงหน้าสัก 2-3 วันจะดีมากค่ะ แต่ว่าถ้าไม่นั่นจริง ๆ ก็ลองโทรเข้ามาสอบถามที่ร้านก่อน แล้วถ้า ทางร้านก็จะมีเหมือนเป็นเซตด่วนเซตกระทันหันให้ มันก็ต้องเป็นคละกันไป อาจจะเลือกไม่ได้ถ้าอยากเลือกได้อาจจะต้องรบกวนล่วงหน้าสักนิดนึง แต่ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องการเลือกสินค้าต้องการแบบด่วนจริง ๆ อันนี้เรามีเสิร์ฟให้ มันก็จะเป็นสินค้าที่เรามีอยู่หน้าร้านเพราะเรามีเปิดหน้าร้านด้วยนะคะก็เอาสินค้าหน้าร้านมาลง snack box ได้
ถามเรื่องราคาบ้างเริ่มต้นยังไงบ้างต่อเซตแล้วก็สูงสุดเป็น
Snack box มันจะเริ่มต้นที่ 35 บาทค่ะ ตัวขนม 1 ชิ้นกับน้ำ1กล่อง อันนี้ค่ะ โดยขนมลูกค้าจะเลือกได้หมดเลย ขนมปังเค้กพาย ขนมอบแซนด์วิชได้ทุกตัว คู่กับน้ำ1กล่องเราจะเป็นน้ำ 40%นะคะ นี่ค่ะเซตเนี้ยเริ่มต้นที่ 35 บาทแล้วก็จะไปที่ 50 แล้วก็ 65 ก็เป็นขนม 2 น้ำ1 ขนม 3 น้ำ1อะไรเงี้ยค่ะ จะเป็นน้ำผลไม้ 40%ใช่ เราจะใช้ของทิปโก้กับดอยคำค่ะที่คุณเคย เราจะในราคานี้ได้น้ำ 40%เลย เราดูความคุ้มค่า ราคาเราก็สมเหตุสมผล เราก็
ส่วนใหญ่ราคายอดนิยมที่ลูกค้ามักสั่งอยู่ในช่วงไหน
อยู่ช่วง 50 บาทค่ะ
อันนี้เป็นกลุ่มประชุมสัมมนาทั่วไป
ประชุมสัมมนางานเบรกประชุมสัมมนาเราก็เป็น งานสวดพระอภิธรรมงานขาวดำก็จะมา
ต่อออเดอร์ที่เราเคยทำมาขนาดไหนคุณเอ
Snack box ที่เคยทำก็คืองานรับปริญญาของเด็กของมหาลัยอะค่ะของมหาลัยหอการค้าไทย อันนั้นวันละประมาณ 3,000 กล่อง
โอ้
3,000 กล่อง อันนั้นถือว่าเป็นงานใหญ่เป็นงานใหญ่งานหนึ่งที่เคยรับมาใช่ค่ะ
วันละ3,000
วันละ 3,000 ประมาณ3,000 กล่องใช่ค่ะ อยู่ที่ประมาณ 2 วัน
ว่าเยอะกว่านั้นก็ทำได้
maximum ของร้านนะคะอยู่ที่ 3,000 ชิ้นต่อวัน ทีนี้ maximum กว่านั้นรับได้ไหมรับได้ ทางร้านแค่ ได้รับออเดอร์มาเราจะมีการจัดการมีการเตรียม คือเราไม่ได้ทำตั้งแต่ต้นจนจบในวันเดียว ถ้าเรามีการ planning ที่ดี เราก็จะสามารถรับงานได้มากกว่านั้น เพราะนั้นถ้าลูกค้าแจ้งงานเราล่วงหน้า เราก็จะสามารถผลิตได้ใน volume ที่ค่อนข้างสูง แต่ถ้ากรณีกระทันหันเงี้ยมันทำให้เรามีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่าง มันก็เลยปริมาณหรือ volume ที่ได้มันก็จะลดลง
ชีวิตใหม่มาแล้วเติมเต็มความฝัน ทุกวันยังไงก็ได้รู้สึกมันสุข
ร้านนี้คือจริงๆแล้วมีเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่าเรามีตัวตน
ตัวตนที่แท้จริงเราเป็นผู้ผลิตจริงๆ
ใช่ ใช่ค่ะเผื่อลูกค้าอยากจะมาเอายังเรายังไม่รู้เราไม่รู้จักร้านเนี้ย แต่เราอยากรู้ว่าสินค้าร้านเนี้ยรสชาติเป็นแบบไหน เราก็โอเค ถ้ามีหน้าร้านลูกค้าก็จะ walk in เข้ามาขอชิมก่อน ถ้าเขาถูกใจกันเราค่อยสั่งกันอันนี้ก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเราไม่มีหน้าร้านลูกค้าก็จะไม่สามารถแบบ test ได้เลยว่าเฮ้ยสินค้าเราเป็นยังไงเรามีตัวตนไหมเพราะว่าทุกวันนี้ค่ะในโลกออนไลน์มัน มันค่อนข้างเยอะ มันมีทั้งที่เป็นมิจฉาชีพก็เยอะ มีตัวตนไม่มีตัวตน มีจริงไม่มีจริงมันมีมากมาย แต่ถ้าพอเรามีร้านตรงนี้ขึ้นมาเล็กๆร้านไม่ต้องใหญ่มากให้ลูกค้ารู้ว่าเฮ้ยเรามีตัวตนเราอยู่ตรงนี้เข้ามาชิมเราได้ มันก็สร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าได้ระดับหนึ่ง ไม่ต้องมาหน้าร้านเขาสั่งออนไลน์ได้ แล้วเราไปส่งถึงที่ อันนี้ค่ะเปอร์เซ็นต์เทียบกันได้เลยคือ 90% มาจากออนไลน์ 10%เท่านั้นที่มาจากหน้าร้าน ก็ทางร้านจะมีเป็น Facebook อะนะคะ ก็เป็นชื่อร้านเลย finallyme แล้วก็จะมีเป็นเว็บไซต์ เว็บไซต์ก็ชื่อร้านเลย www.finallymebakery.com ลูกค้าเข้ามาดูได้เลยมีสินค้าให้เลือก
ก็คือลูกค้าเข้ามาดูได้
ถ้าเป็น Snack Box เราจะไม่ส่งต่างจังหวัดที่ไกลมากแต่ว่าเราจะมีสินค้าที่เรากำลังทำอยู่ก็คือเราจะเป็นแช่แข็ง อันนี้เราส่งทั่วประเทศ
อ๋อก็มี
เรามีแตกลายผลิตอีกตัวอีกแบรนด์หนึ่งของทางร้าน อันเนี้ยทำเกี่ยวกับแช่แข็งโดยตรง เป็นพายแช่แข็งครัวซองแช่แข็ง
ถึงก็ไป
เป็นเค้กแช่แข็ง ลูกค้าก็ไปเวฟหรือตามร้านก็รับของเราไปแล้วก็อบหนึ่งเรามองแล้วว่า finallyme มีคู่แข่งเยอะ
อ๋อพยายามที่จะสร้างทาง
หนึ่งคู่แข่งเยอะเราทำยังไงที่เราจะทำให้รายได้เราเพิ่มขึ้น ถ้าเราไม่ขยายร้าน แล้วสินค้าที่เราจะเสิร์ฟอีกแบรนด์หนึ่งมันเป็นเราทำอยู่แล้ว เพียงแต่เราแค่เปลี่ยนรูปว่าเรายังไม่ได้อบ เราไปต่อยอดให้กับร้านเบเกอรี่อื่น ๆ ที่เขาไม่ทำตัวนี้เพราะว่าการทำพายการทำครัวซองมันค่อนข้างยาก
ใหม่มาแล้วเติมเต็มความฝัน ทุกวันยังไงก็ได้รู้สึกมันสุขจะวัน
คู่แข่งเยอะมากค่ะ ขึ้นทุกวันมีทั้งเจ้าเล็กและเจ้าใหญ่ เราจะเห็นได้ใช่เพราะว่าทุกคนต้องการมีธุรกิจเป็นของตัวเอง และการทำเบเกอรี่มันไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป มันง่ายมาก ถ้าคุณไม่เป็นคุณแค่เปิดออนไลน์ เปิดคอร์สเปิดใน YouTube เริ่มหัดทำทำได้แล้ว เพียงแต่ว่าความชำนาญหรือว่าสูตรหรือความอร่อยของแต่ละคนโอเค มันก็จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละคนเพราะฉะนั้นคู่แข่งเยอะมากทุกคนจะออกมาทำเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้เราอยู่ได้คือความแตกต่างและบริการ คือสองสิ่งนี้ทำให้เราสามารถยังอยู่ตรงนี้ได้ ต้องตามตลาดให้ทันค่ะ แล้วก็ต้องตามผู้บริโภคให้ทัน เพราะว่าผู้บริโภคสมัยนี้เบื่อง่ายค่ะ
ใช่ใช่
เบื่อง่าย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีรสชาติใหม่หรือมีหน้าตา มีลูกเล่นอะไรใหม่ ๆ อยู่ตลอดเวลา หรือถ้าเขาอยากได้อะไรที่บอกเราก็ต้องเสิร์ฟเขาตลอดเวลา เพราะไม่งั้นลูกค้าเขาก็จะเปลี่ยน เพราะว่าคู่แข่งเยอะ มีหน้าตาแปลกๆเยอะเพราะฉะนั้นเราต้องตามให้ทันเทรนด์ตามให้ทันลูกค้า จริงๆ คู่แข่งมันก็คู่แข่งทำให้กดดันใช่ แต่คู่แข่งทำให้เรากระตือรือร้น
อืม
มันทำให้เราพัฒนาว่าเราหยุดไม่ได้ เราหยุดเราอยู่กับที่แต่เขาเดินไปข้างหน้า ถึงแม้กระทั่งเราหยุดคนที่เริ่มทีหลังเรา เขาก็เดินมาทันเรา เราห้ามหยุด ถ้าเราหยุดเมื่อไหร่ คนมาทีหลังแซง คนอยู่ข้างหน้ายิ่งแซงเข้าไปใหญ่ เพราะฉะนั้นคู่แข่งทำให้เรากระตือรือร้นในการที่จะเราต้องทำเราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ เราหยุดไม่ได้ ถึงแม้เราทำตรงนี้ดีแล้ว เราก็ต้องทำให้มันดีขึ้นไปอีก เราทำตรงนี้ได้แบบนี้แล้วแล้วเราทำยังไงให้มันพลาดน้อยกว่าเดิม เราทำออกมาผลลัพธ์มันได้แล้วแหละ แต่เราพลาดไป ตรงนี้มันพลาดไปมันเสียเวลาไปของมันทิ้งเท่านี้ เราก็ต้องปรับใหม่ทำยังไงของเสียน้อยลงของทิ้งน้อยลง เวลาเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นคือบางทีคู่แข่งทำให้เราเติบโตในธุรกิจนี้ด้วย ไม่ใช่แค่มาแย่งเรา แต่ทำให้เราเติบโตในธุรกิจนี้ ให้เราเปิดโลกให้มากขึ้น ให้เราพยายามพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองตลอดเวลา เราหยุดไม่ได้
ชีวิตใหม่มาแล้วเติมเต็มความฝัน ทุกวันยังไงก็ได้รู้สึก
ถ้าอนาคตมองก็คืออาจจะขยายกำลังการผลิตให้มากขึ้น แล้วก็ไปโฟกัสเรื่องการแช่แข็งให้มากขึ้น มันจะเป็นการแตกลายไปอีกแบบหนึ่ง
มันก็เติบโตกำลัง
มันเติบโตจากธุรกิจตรงนี้แหละค่ะที่ทำเพราะเราเห็นช่องทาง เพราะว่าเราเห็นช่องทางว่ามันก็ยังมีคนที่ออกมาทำเบเกอรี่ทุกวันแล้ว มันบางทีมันยาก โอเคทำได้ก็จริงแต่มันใช้เวลา เราต้องการประหยัดเวลาตรงนั้นให้เขา โดยการให้เขารับของเราไปแล้วก็คุณก็ไปขายได้เลยอันนี้คือช่วยคนขายย่นระยะเวลาลดต้นทุนเขา
อาชีพเดียวในชีวิตเลยไม่เคยเป็นลูกจ้างใคร
ตั้งแต่จบมาไม่เคยค่ะเคยแค่ไปฝึกงาน
ไม่มี mindset ในเรื่องของการไปทำงานประจำที่ไหนยังไงเลย
ก็ที่บอกจริงๆอยากทำงานประจำตั้งแต่จบมาอยากทำงานประจำก่อนเพราะคิดว่าเอ้ยถ้าไม่มีประสบการณ์แล้วทำอะไรล่ะไม่มีประสบการณ์เราจะรู้ได้ไงว่าการ manage คนแบบไหน การ manage ธุรกิจแบบไหน การจัดการในชีวิตตัวเองเป็นแบบไหนถ้ายังไม่เคยทำงานอะไรมาก่อนเลยทีนี้ตอนแรกจบมาปุ๊บอยากทำงานก่อน แต่นี่มีที่ปรึกษาเป็นพี่สาว พี่สาวเขาก็ทำงานออฟฟิศมาตลอดเขาก็บอกว่าเขาทำงานออฟฟิศมาระดับหนึ่งแล้ว แต่พออยากจะทำอะไรเป็นของตัวเอง มันก็จะมีความกล้ากล้ากลัวกลัวครึ่งครึ่งทางทางว่า ฉันจะออกมายังทำอะไร หรือฉันออกมามันโอเคไหมกับตรงนี้ stable แล้วทำงานออฟฟิศมาทั้งชีวิตตรงนี้อายุงานมันประมาณนี้มัน stable ในงานแล้ว
มีหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยไม่กล้าเปลี่ยน้
ถ้าออกมาแล วมันยังไงมันเริ่มศูนย์ใหม่มันไหวไหมทีนี้กับเราที่เราไม่เริ่มยังไม่เคยเริ่มอะไรเลย เราศูนย์อะ เขาก็บอกถ้าศูนย์ก็ไปเลยตั้งแต่ศูนย์
โอ้
ศูนย์ก็พี่ก็บอกไปเลยไปเริ่มไปเลยตั้งแต่แรก เขาถามว่าพร้อมเหมือนที่บอกเมื่อกี้ค่ะเขาถามว่าพร้อมเมื่อไหร่พร้อม กี่ปีพร้อม ไปทำงานกี่ปีแล้วคิดว่าตัวเองพร้อม2 ปีพร้อมไหม3 ปีพร้อมยัง เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอทำตรงนี้ไปเลย แล้วระหว่างทางมันทำให้เราพร้อมเอง คือเราทำไปเรื่อยๆทำไปอันนี้พลาดเราแก้ทำอันนี้พลาดเราแก้ทำอันนี้พลาดเราแก้เราระหว่างทางเราแก้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นระหว่างทางที่แก้ตลอดเวลา มันก็จะพร้อมของมันไปเอง สุดท้ายแล้วมันได้เอง มันได้เองของมันไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเรารอให้พร้อม ไม่ได้ทำธุรกิจสักที เพราะฉะนั้นต้องดูว่า ไม่ต้องพร้อมค่ะ แค่บอกแค่ใจ แค่คิดว่าชอบคิดว่าอยากทำทำไปเลย ไม่ต้องรอพร้อม เพราะพร้อมเมื่อไหร่พร้อม ตอนพร้อม เขาพร้อมไปกับคุณหรือเปล่า ลูกค้าพร้อมไปกับคุณหรือยัง ลูกค้าไม่พร้อมแล้ว แต่คุณพร้อม แต่ลูกค้าไม่พร้อม ธุรกิจก็ไปไม่ได้ เราก็ ต้องเริ่มเลยค่ะ